ตอนนี้สถานะก็เป็นพ่อแม่ลูกที่ดี เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตด้วยกันไหมอยู่บ้านด้วยกันไหมมันเป็นเรื่องราวของอนาคต เพราะนี่ก็ง้อเขามาเป็นปีแล้วก็ยังไม่ให้ไปอยู่สักทีเลย
แต่ตอนนี้เราก็ยังรักเขาหมดหัวใจ
แต่ ก็หมดหัวใจก็มีแค่คนเดียวนี่แหละ แม่คือรักทั้งใจอยู่แล้ว เมียก็รักแต่ว่าความรักของแม่กับเมียมันคนละส่วนใช่ไหมพี่ต่อให้วันข้างหน้าเขาจะมีแฟนใหม่ หรือเขาจะมีสามีใหม่ผมก็ยินดีกับเขานะ ถ้านัดจะหาผัวใหม่ก็หาไม่นานแล้ว ถ้าผมไม่ท้อผมว่าต้องมีสักวันที่เขาจะต้องแบบใจอ่อนสักครั้งอะยังไงก็รักเสมอนะจ๊ะ
คือมันหวานเจี๊ยบยังไงคะโชค
อ๋อ ก็คือประเด็นก็คือผมไปงานวันเกิดพี่ที่เคารพที่รู้จักนะครับ ก็ไปงานวันเกิดก็ผมก็จะไป happy birthday แกนั่นแหละ แล้วทีนี้นัดก็มันไปงานเดียวกันใช่ไหมแล้วก็ไปเจอที่งาน แล้วทีนี้ก็เหมือนทำนองว่า เขาก็กินเหล้าแล้วก็ feel แบบ น่าจะเมาด้วยอะไรด้วย อันนี้น่าจะเมาแหละดูจากคลิปก็น่าจะเมาแหละ แล้วก็เดินมานั่งตักนั่งอะไรเงี้ยแต่ผมก็ในคลิปผมก็นั่งอย่างเงี้ยแหละเขาก็นั่งตักแล้วก็เอียงๆใช่ไหมแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เหมือนแบบพี่ๆเขาก็ชวนไปเต้นไปอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า นางพิมพ์ออกหน้าเฟซว่าสะดุดขาแล้วไปนั่งใช่ไหมนี่ผมก็เลยบอกอ๋อเรื่องเหตุละเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เองเพราะว่าอยู่ทำไมเมื่อคืนถึงหวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย ก็ถามว่าเราก็มีคุยกันเรื่องลูกตลอดครับ ต่อให้จะแบบมีดราม่าช่วงที่มีดราม่ายอมรับว่าอาจจะไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแต่พอเวลาที่มันผ่านไปเราก็พยายามไปรับลูกไปพาลูกไปเที่ยวพาลูกไป ทำบุญบ้างอะไรบ้างเงี้ยเขาก็เห็นการกระทำเขาก็อาจจะมีคุยกับเราใช่ก็เรื่องครอบครัวก็ ตอนนี้สถานะก็เป็นพ่อแม่ลูกที่ดีใช่ครับไม่อยากให้ลูกขาดตรงนี้ ส่วนที่เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตด้วยกันไหมอยู่บ้านด้วยกันไหมมันเป็นเรื่องราวของอนาคต คือตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะระบุได้เลยว่าจะเป็นเมื่อไรปีไหน เพราะนี่ก็ง้อเขามาเป็นปีแล้วก็ยังไม่ให้ไปอยู่สักทีเลยใช่แต่ก็จะพยายามง้อต่อไปพี่ใช่
แต่เหมือนก่อนหน้านี้เขาเอาใจอ่อนแล้วนะแต่ว่ามันเหมือนมีเคสหนึ่งที่ทำให้เขากลับมา
ใช่ใช่เลี้ยวรถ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 ก็ประเด็นก็คือ ไปกับพี่นั่นแหละไปรับน้องชายนั่นที่มันขึ้นสะพานผิดแล้วมันต้องไปกลับรถตรงนั้นพอดี แล้วก็ด้วยความที่เราก็มีแผลเยอะนู่นนี่นั่น เราก็ผิดเองนั่นแหละครับ ตรงนั้นอ่ะไม่ได้โทษเขาหรอกใช่แต่ก็
แต่ตอนนี้เราก็ยังรักเขาหมดหัวใจ
หมดหัวใจก็มีแค่คนเดียวนี่แหละใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามันกลับมาเป็นครอบครัวแต่ว่าในแม่กับเมียเราอ่ะมันยังไงอ่ะ
แม่กับเมียใช่ไหมส่วนประเด็นเรื่องแม่เนี่ยผมก็ได้คุยกับแม่ไปแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องแรกๆเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คุยกับแม่ตลอดคือผมกับแม่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย แล้วก็คือผมจะกลับบ้านทุกเดือนใช่ไหมแล้วก็ทุกวันนี้ก็ ดูแลแม่ปกติ ส่วนเรื่องนัดเนี่ยมันก็คือคนละ part กัน แม่เนี่ยเรารักอยู่แล้ว คือยังไงเราก็แม่คือรักทั้งใจอยู่แล้ว เมียก็รักแต่ว่าความรักของแม่กับเมียมันคนละส่วนใช่ไหมพี่เรารักคนละอย่างใช่ไหมแม่คือผู้ให้กำเนิดบิดามารดาแล้วส่วนเมียก็คือครอบครัวที่เราต้องอยู่ปัจจุบัน
แต่เราอยู่ตรงกลางเราจะลำบากใจไหมในเมื่อแบบถ้าเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่ผัวลูกสะใภ้อ่ะ
ใช่ ไอ้อย่างเมื่อก่อนอะลำบากใจผมยอมรับจริงๆเพราะผมคนกลางผมลำบากใจจริงแต่ทุกวันนี้คือได้คุยกับแม่แล้วแล้วก็ได้คุยกับทางนั้นแล้วก็คือ ก็ต่างคนเขาก็ต่างใช้ชีวิตใช่ผมก็เวลาผมไปบ้านผมก็อาจจะได้แค่แบบไปหาแม่ไปนู่นนี่นั่นกลับมาก็มาอยู่กับ ลูกกับอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วทางฝั่งของคุณแม่นัดอะคะเขาโอเคไหม
ฟังฝั่งของแม่นัทเขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งเขาก็ให้ลูกเขาตัดสินใจเองทุกอย่างอยู่ที่นัทจะตัดสินใจจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ก็อยู่ที่นัทใช่ครับ
พอมันเกิดเรื่องรูปที่เราแบบซบกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่าเป็นคอนเทนต์อย่างที่นัดแบบได้ออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องจริงเลยแหละครับไม่คอนเทนต์จริงๆผมก็ยังงงเลยนะตอนที่นางบอกว่า โทรศัพท์ผมอะผมกะว่าจะถ่ายแค่แบบว่ามาบรรยากาศในงานไอ้ที่ผมลงอะนะคลิปที่ผมลงผมว่าจะถ่ายแค่บรรยากาศในงานว่าเออนี่นะเรามา สุขสันต์วันเกิดพี่เราที่เราแบบเคารพอะเนาะแล้วพอทีนี้ นางก็แบบเอาหัวมาซบพอดีแล้วก็บอกมึงกล้าลงหรือเปล่ามึงกล้าลงหรือเปล่าเออมึงลงสิ
คือเขาท้าเราเหรอ
ใช่เขาบอกเออเราเลยจุ๊บเหม่งไปทีนึงเขาบอกโอเคแล้วเขาก็จับโทรศัพท์ลงเองเลย ก็อ่ะ
ตอนนั้นเราใจชื้นเลยไหมแบบดีใจเลยไหมที่เขาพูดแบบนั้น
ถามว่าใจชื้นไหมผมก็รู้สึกใจชื้นนะดีใจเลยเพราะว่าคือเอาจริงๆอ่ะผมกับเขาเนี่ยไม่ได้โพสต์อะไรถึงกันตั้งแต่มีปัญหาก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปเขาก็ทำงานผมก็ทำงานของผม ส่วนจะไปรับลูกไปอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ค่อยได้โพสต์แบบมันเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
ตอนนี้โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราจะแบบมีความหวังจะได้กลับไปอยู่เป็นครอบครัว
โอ้ยถ้าถามว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะเหมือนผมได้เริ่มต้นใหม่นะตั้งแต่มีประเด็นล่าสุดเนี่ย
ตั้งแต่กลับรถ
ได้เหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเลยเนี่ย ปีหนึ่งเต็มๆที่ทำมานี่หายหมดเลยต้องมาเริ่มใหม่อีกแล้ว
แล้ว
ใช่
เราไปกับพี่แล้วทำไมไม่ให้พี่เราไปยืนยัน
ก็คือมันไม่ได้ไปแค่2คนมันไป3 4 5คนใช่ไหมประมาณ4คนอะ4คนมีน้องชายแล้วพี่ชายอีก2คนแล้วผมก็เป็น4คนเอาจริงๆประเด็นตรงนั้นนะก็คือเหมือนเขาไม่สบายใจอยู่แล้วด้วยทุกทุกอย่างที่เราทำอะคือการกระทำทุกอย่างเขาจะมองด้วยว่า เพื่ออะไรทำทำไมอันนี้มันมีความให้เกียรติไม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันคือความที่แบบพอขึ้นสะพานผิดมันก็ต้องกลับตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ได้พูดคุยกับเขาไปแล้วแต่ด้วยความที่เราก็มีแผลเยอะเราก็ผิดอะผมก็ยอมรับผิดว่าผม มันผิดที่มันเลี้ยวรถอะเอาจริงแค่นั้นอะ
เราไม่ได้แก้ตัวใช่ไหม
ไม่ได้แก้ตัวอันนี้ก็ยอมรับแต่ว่า
มันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริงที่กลับรถแต่ไอ้เที่ยวไม่ได้เที่ยวแต่ว่าความระแวงที่เขามีมันก็สะสมอยู่แล้วไงพี่มันก็แบบ มันก็เยอะอยู่แล้วเยอะพอตัวอยู่แล้วแล้วพอมีอะไรที่มาสะกิดอีกนิดนึงก็เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เราเลิกเจ้าชู้หรือยัง
ตอนนี้เอาตรงๆผมก็ไม่ได้คุยกับใครนะผมก็รอแค่แม่น้องชนนคนเดียวใช่เพราะว่าเรามี มีลูกแล้วก็เหมือนมันผ่านร้อนผ่านหนาวมากันเยอะอะพี่ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเรื่องราวดราม่าต่างๆ ที่เราเจอกันมาในตลอด3 ปีเนี่ยผมว่า มันเยอะมากแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าถ้าเริ่มต้นใหม่ใช่มันอาจจะไม่ได้ยากหรอกพี่ แต่ว่าผมว่ารักษาครอบครัวไงก็ดีกว่า ถ้ามีโอกาสนะพี่ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
แล้วถ้าโอกาสนั้นมันไม่มีเราจะทำยังไงทำใจไว้บ้างไหม
ไม่ทำใจครับผมก็รู้สึกว่าถ้าวันข้างหน้าจะไม่ได้กลับไปอยู่เป็นครอบครัว ผมอยู่ตรงนี้ผมก็ happy เพราะหนึ่งเขาไม่ได้ปิดกั้นเรื่องลูก ผมก็ยังดูแลลูกได้เหมือนเดิม เรายังไปเที่ยวด้วยกันได้ เรายังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีกันได้ ต่อให้วันข้างหน้าเขาจะมีแฟนใหม่ หรือเขาจะมีสามีใหม่ ผมก็ยินดีกับเขานะ ผมไม่ได้กักว่าแบบเธอห้ามมีคนอื่นนะ เธอต้องรอไม่ได้ คืออยู่ที่เขาตัดสินใจอะแค่นั้นเอง
ตอนนี้เราได้ถามเขาไหมคะว่ามีใครเข้ามาจีบไหมเพราะตอนนี้เขาสวยมาก
<laughs> เอาจริงเอาจริง ๆ ความเป็นจริง ตรงนั้นนะผม ไม่ได้ไปโฟกัสแล้วก็ไม่ได้ถามเขาแล้วคือถ้าสมมติว่าจะมีใครเข้ามาจีบหรือเธออยากคุยกับใครเราไม่ได้ปิดกั้นคือมันคือชีวิตเธออะฉันโอเคที่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันได้ทำหน้าที่พ่อได้อยู่กับ ครอบครัวได้ดูแลลูกได้พาลูกไปเที่ยวได้ไปเที่ยวกับเธอก็โอเคแล้ว
แล้วถ้าเขามีจริงๆเราจะนอยเราจะเสียใจไหม
คือมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับมันคือเรารักเขาเนี่ย มันจะพูดว่า รักข้างเดียวมันก็ไม่ใช่นะถ้าเขาไม่รักเราคงไม่คุยหรอกเอาจริงอันนี้จากความรู้สึกผมนะ ถ้าเขาไม่รักเราอ่ะถ้าเขาไม่มีความรู้สึกดีๆอ่ะผมว่าเขาคงจะไม่คุยกับผมหรอกไม่คุยเลยดีกว่า เพราะว่านัทเป็นคนที่เด็ดขาดใจแข็งมากแต่บางมุมอ่ะด้วยที่เรามีลูกด้วยกัน แล้วเป็นลูกคนแรกของนัทไงแล้วทีนี้คือ มันผ่านอะไรกันมาเยอะ แล้วก็เรื่องที่ไม่ดีอ่ะถามว่าทุกครอบครัวมันก็ต้องมีต้องเจอ แต่ว่าเราก็ คุยกันด้วยเหตุและผลน่ะพี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนอาจจะใช้อารมณ์เยอะกันไปหน่อยทั้งคู่เขาก็แรงผมก็ร้อนทีนี้มันก็แบบมันก็เลยบันเทิงเลยทีเนี้ยใช่ แต่ตอนนี้ก็โตโตขึ้นเยอะแล้วพี่หลายๆสิ่งการโพสต์การแบบทุกครั้งที่มีดราม่าผมจะไม่ค่อยออกมาพูดอะไรแล้ว ผมก็แบบ อ่ะผิดแล้วก็มอบ ตรงไหนผิดจริงๆเราก็มอบต่อให้ไม่ผิดเราก็ไม่พูดเพราะพูดไปมันก็ไม่จบ เราก็ยอมเพราะทั้ง ต่อหน้าโซเชียลหรือข้างหลังเหมือนกันจะไม่ค่อยเถียงอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้เขาก็ดูเหมือนมีใจแล้วนะคะฟื้นมาแล้วเขาก็ดูเขินอยู่นะ
ก็ เอาจริงๆเหตุการณ์ที่ล่าสุดที่ไปงานวันเกิดผมก็ ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะลง เพราะว่าตั้งแต่มีปัญหาเรื่องกลับรถเนี่ย เราก็ไม่ได้ลงอะไรกันอีกเลย ก็ต่างคนต่างเฟดทั้งคู่ แล้วพอวันหนึ่งที่ได้ไปงานวันเกิดที่ต้องไปเจอกันที่งานเนี่ยคืออยู่ดีก็เดินมาแล้วแบบ มันถ่ายเราผมก็ถ่าย TikTok กะว่าจะลงโซเชียลไว้ว่า มางานพี่อะไรเงี้ย มันก็พูดเลยกล้าลงเปล่าน่าจะเมาด้วยแหละถ้าไม่เมามันคงไม่กล้าหรอก <laughs> จริงน่าจะบวกแล้วลงมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ได้มีใครแล้วนัทเขาก็ยังไม่ได้มีใครไงประเด็นอ่ะคือเขาก็คิดว่าเออนี่ก็พ่อของลูกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไร ถ้าไปทำกับผู้ชายคนอื่นมันจะดูแบบ ผิดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือพ่อของลูกเขาเราไม่ได้คิดอะไรมาก
ตอนนั้นเราเขินมากไหมคะ
โอ้เอาจริงๆมันก็มีบ้างพี่มันก็ต้องมีบ้างไม่เขินเลยไม่ได้
เออ
ใช่ใช่
พอเราจะกลับมาคืนดีกันเงี้ยอ่ะขออนุญาตนะคะหลายคนก็บอกว่ากินอาหารหมา
<laughs> ไอ้ตรงนั้นนะเอาจริงๆอะผมต้องให้นะเขาเป็นคนพูดดีกว่าแต่เขาพูดว่าอาหารหมาถ้าเบื่อก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตับแทน <laughs> ตรงนั้นใช่ใช่
แต่เราก็เตรียมแล้วใช่ไหมว่าถ้ามันกลับมาดีกันจริงๆดราม่าก็ฉ่ำแน่
ส่วนเรื่องที่จะกลับไปเป็นครอบครัวผมว่าตอนนี้นะณเวลานี้หรือเดือนนี้เดือนหน้า ผมอะกับนัทเนี่ยคือเราอะอยู่กันตอนนี้ก็คือในสถานะแค่พ่อแม่แล้วก็เรื่องที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยคือผมว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตพี่คือเราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
แต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ใช่ใช่ใช่พี่ก็เหมือนอย่างมางานวันเนี้ยงานปีใหม่ของค่ายใช่ไหมผมก็มาพาลูกชายมาด้วยก็มากับลูกชาย
มันก็มีคอมเมนต์บอกว่าเหมือนแบบ คุณนัทเขาไม่มีแบบปัญญาหาผัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาพับเนี่ยต้องมาเจอแบบคนแบบโชคอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมองว่ายังไงบ้าง
โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกนัดสวยรวยเก่งของเขา ถามว่าแค่โพสต์โสดเนี่ยผมบอกเลยว่า บึ้ม <laughs> เขานี่หาแฟนได้ง่ายกว่าผมอีกเอาตรงจริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าอาพงอาภัพอะไรหรอกมันอยู่ที่ว่าความรู้สึกมันอยู่ที่ว่าสภาพจิตใจแล้วก็ความผูกพันมากกว่าจริงๆเรามองไปในเรื่องของลูกของสิ่งที่เราผ่านมามากกว่าถามว่ามันไม่มีใครที่จะ perfect 100หรอกพี่แล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่ดี100%ทุกคนก็มันก็มีขาวบ้างมีเทาบ้างใช่ไหมพี่คือเราก็ไม่ใช่ว่าผ้าขาวสะอาดเป็นพ่อพระอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเราก็เคยผิดพลาดเคย เรียนรู้เคย ผ่านอะไรมาเยอะคือเราก็เจอในผมอาจจะอายุไม่ได้เยอะนะพี่แต่เหตุการณ์ที่เราเจอมันก็มากมากเกินกว่าอายุเท่าเราที่จะรับอะแต่เราก็ผ่านมันมาได้มันก็เลยเอาทุกๆสิ่งที่มันผ่านมามาแก้ไขปรับปรุงตรงนี้พี่แล้วก็ผมคิดว่า ถ้านัดจะหาผัวใหม่ก็หาไปนานแล้ว จริงๆนะหาตั้งแต่หย่าแล้วเอาจริงเขาคงจะแบบ ไม่อยู่จนถึงวันนี้หรอกเพราะว่าผมคิดว่าในลึกๆแล้วเขาก็ยัง เขาเคยพูดกับผมคำหนึ่งที่เขาไม่อยากไปมีใครเขาอยากมีโมเมนต์ที่แบบพ่อแม่ลูก แค่นั้นเลย เนี่ยคือที่เขาพูดกับผมทุกครั้งที่เวลาเราจะเลิกกันเขาบอก ฉัน คือ เราจะมีแฟนใหม่ก็มีได้นะแต่เสียได้อย่างเดียวแค่โมเมนต์ที่แบบ ลูกหันไปมองพ่อฉันมองเธอแล้วฉันมีความสุขอะไรเงี้ย ต่อให้ที่ผ่านมาเราจะแบบทะเลาะกันเราจะดราม่ากันมันก็เป็นเรื่องของมันก็เป็นเคส by เคสเราก็อาจจะแบบด่ากันในเคสนั้นทะเลาะกันแค่เคสนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆความสัมพันธ์ณทุกวันนี้ผมก็อยากจะบอกว่า มันก็ happy ดีนะพี่ต่อให้เราจะไม่ได้กลับมาอยู่บ้านด้วยกันหรือจดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานอ่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าผม happy กับ นี่แหละกับ
สุดท้ายค่ะฝากถึงชาวเน็ตที่เขาเชียร์ให้เรากลับมาคืนดีกันแล้วก็ฝากถึงชาวเน็ตที่ดราม่าหน่อย
เอา เอาดราม่าก่อนนะเอาดราม่าก่อน
อ่านะมา
ก็อันนี้ก็ผมเข้าใจนะ เข้าใจสำหรับพี่ๆทุกคนที่ เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครนะร้อยพ่อพันแม่นะบางคนความคิดแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน บางคนอยากให้เลิก บางคนอยากให้กลับคืนดี ก็อยากจะบอกว่าจะเม้นอะไรก็ อยากให้ดูเหตุและผลนะฮะอยากให้เม้นไปในทางที่มันสร้างสรรค์ดีกว่า ครับอะไรที่มันไม่ดีที่เม้นและบั่นทอน คุณอาจจะมีความสุขจริง แต่คนที่อ่านเขาไม่ได้ happy คือ ผมว่ามันไม่ดีอ่ะเอาจริงๆส่วนตัวผมก็ไม่เคยไปเม้นด่าใครนะ คือจะไปเม้นแค่แบบว่า สร้างสรรค์แล้วก็ยินดีกับเขาดีกว่าครับถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นแหละพี่ แล้วส่วน
คนที่เชียร์เรา
พี่ที่เชียร์นะ ผมบอกเลยก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย เพราะว่าคิดว่าอนาคตเนี่ย ต้องมีสักวันแหละถ้าผม เขาเรียกอะไรถ้าผมไม่ท้ออะผมว่าต้องมีสักวันที่เขาจะต้องแบบใจอ่อนสักครั้งอ่ะ ใช่
ฝากอะไรหน่อยถึงคุณนัทไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่ายังไงก็รักเสมอนะจ๊ะ
โอเค
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ก็ปีใหม่แล้วขอให้สดใสสดใสสดชื่นอะไรเก่าๆก็ทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปแคร์นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ